สิบปีที่แล้ว องค์การอนามัยโลกสำรวจพบว่ามีผู้ป่วยเบาหวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน อีก สามสิบ ปีจะมีผู้ป่วยเบาหวาน สามร้อยหกสิบหก ล้านคน ปัจจุบันทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวาน สี่ ล้านคนต่อปี หรือเฉลี่ย แปด วินาทีต่อหนึ่งคน ถ้าคุณไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน ร่วมค้นคว้าไปกับเรา เพื่อเปิดโลกแห่งสมุนไพรไร้โรค มีงานวิจัยทั่วโลกได้ศึกษากันมา และพบว่าชาเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก โดยเฉพาะชาขาวซึ่งมีงานวิจัยพบแล้วว่ามีประโยชน์มหาศาลต่อผู้ดื่ม และมีสารสำคัญที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง โดยได้มีการศึกษาในหนูทดลองก็พบว่าสารโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่ที่พบในชาขาว จะสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของหนูที่เป็นเบาหวาน การทดลองนี้จึงสามารถนำมาใช้ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานได้ ด้วยเรื่องราวและคุณสมบัติของชาขาวนี่เอง ที่ทำให้ชาขาวกลายเป็นสมุนไพรบริสุทธิ์จากธรรมชาติที่ช่วยป้องกันโรค สร้างความสดชื่น และให้คุณค่ากับร่างกายได้อย่างน่าอัศจรรย์